จริงๆแล้วมึงเพิ่งมาสนิทกันเมื่อเมื่อเมื่อกี่ปี
เมื่อปีนี้แหละค่ะ
อืมเขาผูก character ให้เป็นเพื่อนกัน
เหมือนเราในวงการอะตัวตีตีกัน
ไม่ได้เออ
ทุกวันนี้หนูไปบ้านมันยายเจอหนูกระโดดตบ เข้ามาทำไม
คือพี่ตูนเขาเป็นสาวมั่นใจเขาให้แบบ empowering เรื่องนี้มาโดยตลอดเนาะ
มากกว่า อืม ใช่
จริง
ภาพในหัวเขาอะคือเขาคือหุ่นเดียวกับเทพที่กรีซเลยอะ
อืม
โยเทมป้านอ่ะ
รูปปั้นอืมสะโพกอกเอว
ปั้นมายังไงเขาเป็นอย่างนั้นเขาเขาถือเป็นคนมั่นใจในการแต่งตัวมากๆ
จริง
ใช่
สะโพกอกเอวมันแบบ
จริงจริงจริง
ใช่
หูเอวมันยี่สิบสอง
ชัด
สอง
สะโพกมันร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยมัน
เออ
อืม
ใช่มันแบบมั่นใจในการแก้ผ้าตลอดเวลาอะไร
เออเออ
เออ
อย่างเงี้ย
เออแล้วถ้าเขาเมาอ่ะ
แล้วเอิร์กอะเอิร์ก
ชอบแบบแก้ผ้าเละเปิดนมเละ
แก้ผ้าจะ คือตูนสองอะ
ไม่แต่บางทีเวลา
ใส่
อ๋อ
เวลา
ซ้ำ
มิกเอา
มีอีเวนต์หรือว่าเวลาแบบมีอะไรที่มันเป็นข่าวกระแสนางสาวมิสอะไรต่างๆประกวดมิสอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะตัด
เออ อ่าอย่างนั้น อ่านึกออกก็เป็นชุดคอนเทนต์ไปอีกอีกเรื่อง
ตัดชุด
แพงสุดเท่าไหร่ที่เคยทำ
หนึ่ง เจ็ดแสนเจ็ดแสน
เวอร์ละ
อ่ะอะไรไงคะ